Everybody, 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 ask me how I know. I smiled at them and said.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง DiaLY นะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาทำรายการแอบแฟนกินนะคะ ก็สั่งตำกระท้อนแล้วก็ส้มตำมานะคะ ก็ตอนนี้แอบกินนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ให้เต้กินนะคะ เพราะว่ามันเป็นรายการแอบแฟนกิน โอเค เราจะเริ่มจากตำกระท้อนนะคะอืมท้องร้อง นี่น่ากินมาก แสงอาจจะจ้าหน่อยนะ เพราะว่าเราแอบแฟนกินในห้อง ส่วนแฟนเราอยู่ข้างนอกนะคะ คำแรก อืม อร่อยมาก แซ่บถึงใจมาก ตำกระท้อนปูม้า เดี๋ยวคลิปนี้จะลงดึกๆ เป็นคลิปการกลับมาของช่อง DiaLY นะคะ ในการกินของแซ่บๆ อืม ส้มตำบ้าง ตอนแรกถาม ตอนแรกถามเต้ว่าเต้จะกินไหม เต้ก็ไม่ตอบ เพราะเต้เข้าห้องน้ำ ก็เลยสั่งมาแล้วก็กินคนเดียวไปเลย อืม อร่อยมาก เขามีประกอบมาให้ด้วย แต่เราจะไม่ราดนะ เพราะว่าเราไม่ชอบ ไม่รู้ว่าเต้จะเข้ามาเจอตอนไหน ตรงนี้เป็นกระจกนะ ตำป่าก็แซ่บเวอร์ ตำกระท้อนก็ สุดๆ อาหารโปรด คำใหญ่ๆไปเลย คลิปนี้เราจะต้องกินให้เสียงเบาที่สุดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เต้จะมาเห็น มันจะไม่เข้าช่วงแอบแฟนกิน กลับมาแล้วนะคะ ช่อง DiaLY จะมากินของแซ่บๆโชว์อีก
มึงทำอะไร
เลือกไม่ถูกแล้วว่าจะกินฝั่งไหน
แล้วทำไมต้องให้ แล้วทำไมต้องขอแล้วทำไมต้องขอ
เอา แตงกวา แสงไฟมันจ้ามากต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ
ทำเอง
ที่ไม่เห็น
เองเว้ย
ของอร่อยชัดๆ เผ็ดมากตอนนี้ เผ็ดจนแทบจะร้องไห้ โอ้ยเผ็ด <coughs> เผ็ด เผ็ด คลิปนี้ไม่เน้นพูดนะ อืม คลิปนี้รีบถ่ายเกินไปเลยแบบไม่ได้จัดแสงไฟอะไรเงี้ย แล้วอีกอย่างก็คือตอนนี้ย้ายที่อยู่ใหม่นะคะ ตอนนี้มาอยู่ระยองนะทุกคน อยากให้ทุกคนเห็นอะมันไม่ค่อยเห็นอะ แสงมันจ้าเกินไป น่ากินใช่ไหมตำกระท้อนปูม้าแล้วก็ ตำปลา ขอคำนี้
ยังไม่กินส้มตำนี่แล้วใครกินส้มตำนี่เนาะ
พี่เต้มา พี่เต้มาทุกคน
กินเลยวะแม่ง ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไรเนี่ย
อะไร ไม่ทำอะไรเลย
ทำอะไร <laughs>
<laughs> ไม่ทำอะไรเลย ทำไมทำหน้าตาแบบนั้น
ทำอะไร
กินส้มตำไงไม่เห็นเลย
แล้วทำไมไม่เรียกเขากิน
ก็เรียกแล้วเต้ไม่มาเอง ทำไมเต้ทำหน้าตาแบบนั้นล่ะ
เกิน ไม่
อะไรเนี่ย ก็กินส้มต
แล้วทำอะไร ถ่ายคลิปทำไม
ำมา
มาแต่เขาไม่กิน ไม่อยากกินหรอก คนขี้โกหก เหม็นปลาร้าไม่เอา ไปละ
ไม่ได้ใส่ปลาร้า
นั่นเหม็นอะไรอ่ะ โคตรเน่าเลย กินได้ไง เหม็นห้องด้วย เอามากินในห้องนอน ห้องมีห้องที่กินก็มีไม่กินไปกินในห้องนอน
เกิน ดูคนพานนะไม่ได้กินไม่ได้กินก็พานไปทั่ว โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็แอบแฟนกินนะคะ